Black Friday หรือวันศุกร์สีดำ คือวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด เกิดขึ้นหลังจากวัน Thanksgiving หรือเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้า ตามธรรมเนียมของชาวอเมริกัน วันนี้ร้านค้าต่างๆจะออกโปรโมชั่นลดราคาสินค้าเกือบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้า สินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ ที่มาของคำว่า Black Friday เริ่มมาจากเมืองฟิลาเดลเฟียประเทศสหรัฐอเมริกา หลังวันขอบคุณพระเจ้า ประชาชนออกมาช้อปปิ้งใช้เงินกันอย่างบ้าคลั่ง ทำให้เกิดการจราจรวุ่นวาย ตำรวจต้องออกมาระงับเหตุ เกิดคำเรียกเล่นๆว่า Black Friday ซึ่งก็คือเทศกาลช้อปปิ้งแห่งปีนั่นเอง วันนี้MamLadaจะพาไปชมบรรยากาศของ Black Friday ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งของเมืองไทย โดยเฉพาะห้างดังห้างใหญ่ในกรุงเทพมหานคร ร้านค้าทุกร้านติดป้ายลดราคา บรรยากาศเริ่มคึกคัก ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงในปลายเดือนธันวาคม ร้านขายเสื้อผ้าบางร้าน มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฟรี เป็นโอกาสดีสำหรับบรรดานักช็อปทั้งหลายค่ะ สำหรับสินค้าแบรนด์หรูจากประเทศสเปนนะคะ Black Friday ก็ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เสื้อผ้าหน้าหนาวส่วนใหญ่จะเป็นสีดำ แต่เมืองไทยเป็นเมืองร้อนก็จะเห็นสีขาวสีสว่าง เช่นเขียวให้เห็นค่ะ ปีใหม่ที่จะถึงนี้เป็นปีเสือ เราก็คงจะได้เห็นแม่เสือทั้งหลาย ออกมาเดินกันตามท้องถนนนะคะ ใกล้เทศกาลคริสต์มาส เสื้อผ้าสีแดงขาดไม่ได้เลยค่ะ
เกินค่ะนะคะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าเราขอพูดเป็น
สำหรับใครที่ต้องการบริจาคบราเก่า ภายในห้างก็มีตู้รับบริจาคบราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับการช้อปปิ้ง ช็อปแต่พอดี เหมาะสมกับกำลังทรัพย์ของตัวเองกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากว่าชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆ จะได้ทราบว่าคลิปต่อไปของMamLadaเป็นอะไรค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ